ก็อยู่กันก็ไม่ได้พูดหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่รายการเขาถามนะครับก็ก็มีก็มีโอกาสต้องเล่า ยังไม่ได้ดูล่าสุด เห็นตัวอย่างมาแล้ว
เป็นไงคะตัวอย่างมาแล้ว
ตัวอย่างก็โอเคอยู่ครับ ดีครับ คิวตอนนี้ว่างตลอดเลยนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์แปดเก้า ครับ แปดเก้าสี่ หกสามสามเก้า ติดต่อคุณโชว์ครับผม
จำเบอร์ตัวเองได้ไหมก่อน
เบอร์ตัวเองจำไม่ได้จำผู้จัดการได้
อย่างเราเริ่มแบบ อีเวนต์มันเริ่มเข้ามาแล้วรับยังไงคะรับหมดหรือว่ายังไง
โอ้เราก็เราก็จะ <laughs> รับหมดแหละครับ เขาติดต่อมาเราก็รับหมด
อย่างตัวโอ้เองเป็นคนที่เหมือนแบบเราค่อนข้างแบบงานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างหรือว่ายังไงคะ
ปล่อยนะครับปล่อยให้ว่างก็บางทีก็มีพักผ่อน เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ถ่ายทั้งหนังแล้วก็ละครมาตลอดครับ ก็เอ่อติดกันมายาวเลยครับ ก็เลยช่วงนี้ก็จะมีพักบ้างครับ แต่ก็ยังมีอีเวนต์แล้วก็ยังมีการโปรโมทละครอยู่ครับ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์อะไรต่าง
พี่โอ้อยู่ยังไงเพราะเราไม่หายไม่เงียบไม่ไปไหนเลยนะ
ไม่เงียบไม่ไปไหน
แม้ไม่มีละครแต่เราก็ยังมีโฆษณาทุกปีหรือว่าอย่างเงี้ย
ๆครับ
มันมีวิธีดูแลตัวเองไงให้เป็นมาริโอตลอดเวลา
ผมว่าก็อืมเราเน้นที่ผลงานเราด้วยครับ เพราะว่าเราเราเราเป็นนักแสดงแล้วเราเราอาชีพของเราคือการแสดงอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกงานด้วยครับ เพราะว่าพี่โชหรือว่าผู้จัดการผมก็ช่วยดูเรื่องเอ่อการรับงานหรือว่าบทที่มันจะเข้ากับเราหรือเราสามารถถ่ายทอดออกมาได้อะไรเงี้ย
เคยคิดไหมคะว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้มันมันเหนื่อยกับการทำงานมากเกินไปไหมหรือว่ายังไง
ก็มีนะครับบางทีก็มีรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออะไรเงี้ยครับแต่เราก็รู้สึกว่าเอ่อเราได้โอกาสที่ดีครับ แล้วก็เราได้ทำงานกับคนดีๆทั้งนั้นเลย คนน่ารักทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเหนื่อยก็มีคนเหนื่อยไปกับเรา
เคยมีงอแงไหมคะ
งอแงประจำครับ
แล้วยังไงอะแล้วยังไง
งอแงก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่งอแงครับ
เพราะว่า
ตื่นเช้าก็ต้องมีคิวต่อ
เพราะว่ามันคือความรับผิดชอบ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วช่วงอายุนี้ได้งอแงอยู่ไหมหรือว่าไม่แล้วทำงาน
ช่วงนี้ก็ยังงอแงงอแงหนักกว่าเดิมอีกฮะยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งงอแง
เพราะอะไรคืองานช้าลงง่วงหรือยังไง
ไม่หรอกครับบางทีบางทีบางทีงานงานมันก็ค่อนอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ค่อนข้างแบบหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเอ่อเพราะว่ามันอาจจะเหนื่อย เพราะว่าเรารอด้วยแล้วเราต้องกลับมาถ่ายด้วยบางทีมันก็ค่อนข้างยากอะไรเงี้ย
แต่ก็ได้แค่งอแงยังไงก็ต้องทำ
ใช่ยังไงก็ต้องทำ
อย่างกับจันจินี่มีงอแงกับจันจิด้วยไหม
ไม่งอแงจ้ะ
ล่าสุดเขาไปออกรายการมาเขาบอกว่าเราอ่ะเวลาคุยกันอะก็คือมีเสียงสองกันด้วย
อ๋อครับ
อ่าฮะอยากฟังพี่โอเรียกจันจิว่าจันจิอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงได้ไหม
ไม่เอาเขิน
เออ
เรียกว่าปกติแหละพี่
เออแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแบบเป็นแฟนคลับที่แบบ complete เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ปลาบปลื้มพี่โอมาบอกด้วยก่อนหน้านี้
อ๋อครับ
เราได้รู้ความประทับใจอะไรตรงนี้แต่เราบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
อ่าฮะ
เออเขาก็จะเจอก็ไม่ค่อยคุยเขาไม่ค่อยบอกครับอืมจะไปบอกตามรายการ
หลัง หลังๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็แบบเขาเรียกอะไร open มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็ว่ามันก็นานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้จักกันมาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรพี่
อืมอย่างเมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ค่อยบอกแต่ไปบอกตามรายการคือยังไง
ไม่อะครับก็คือหมายถึงว่าก็อยู่กันก็ไม่ได้พูดหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่รายการเขาถามนะครับก็ก็มีก็มีโอกาสต้องเล่าเลย
ว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันเกรงในการที่จะแบบคุยกันในเรื่องความ
เรา
ไม่อะไม่ไม่เก่งสนิทก็
ลืมคืนลืมคืน เคยถามไหมคะว่าทำไมตอนนั้นถึงมาคุยหรือทำไมตอนนั้นเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนจีบเราก่อน
อ๋อ ไม่หรอกครับเขาแค่ส่งมาครับแต่ว่าผมมันก็ต้องอยู่ที่ผมด้วยว่าผมจะต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นคือเราก็แอบเล็งๆเขา
อ้าวเราก็ต้องมีใจสิ
อ้าว
อืม
เขาบอกว่าเราเป็นในสเปคเขาด้วย
เขาถามว่าพี่เขาถามว่า
บล็อกเลย
ครับพี่
บล็อกเลย
ส่งไปบ้างได้ไหม
ฮะ
ส่งไปว่าอะไรมันจะบอก
ไม่ไม่ผมไม่บล็อกค่ะ
อ่ะพอเขาไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะต้องพูดเรื่องความรักเขามีมาถามเราก่อนไหมว่าพูดได้เท่าไหนยังไงอะไร
ก็ไม่นะครับเราก็ปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติว่าก็เลยไม่ได้คิดว่าเออต้องตอบยังไงอะไรเงี้ย
คือคน
แล้วเรามีไปตามดูไหมคะเวลาเขาไปออกไปพูดถึงเราอะไร
ดูดูครับดู
แล้วเทปอันล่าสุดโอ
เขินนะ
เออ
เคไหม
ยังไม่ได้ดูล่าสุดเห็นตัวอย่างมาแล้ว
อ่า
อ่ะเป็นไง
อืม
แสดงอัน
คะตัวอย่างมาแล้วประมาณ
ตัวอย่างก็โอเคอยู่ครับ
อ่า
อ่ะล่าสุดเห็นจะไปไปช่วยโต
ดีครับ
โตโน่
โน่เรื่องพายเรือทำบุญ ที่
ครับ
ได้ไหม
นครพนม
ไปช่วยพี่โน่ป่ะพี่
อ๋ออยาก
ยังไม่รู้เลยพี่
เดี๋ยว
อ่าโอเค
แต่ถ้าเขาชวนก็ไป
ค่อยดูคิวอีกทีนึง
อ่าอ่ะอัปเดตละครนิดนึงหมอหลวงเป็นยังไงบ้างไม่ได้คุยกันนาน
หมอหลวงก็ปิดกล้องไปแล้วครับ
อ้าว
ใช่ครับปิดกล้องแล้วครับฮะ
ไหวมะ ไหวไหม
ไป
ไวมากครับ
เออ
ค่อนข้างไวเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ฝากคือเธอไปก่อน
อ่
อ่
ใช่
าคือเธอก็กำลังมาแรง
า
คือเธอกำลังมาแรงเลยตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ปมของเก้าเก้าก้ากำลังเริ่มเปิดเผย
ใช่ครับ
เออเป็นไงคะ
ตอนถ่ายเหรอครับ ตอนถ่ายก็หนักมากครับเพราะว่าเก้าก้านี้ถือว่าเป็น character ที่โหดมากๆสำหรับโออะไรเงี้ยครับแล้วก็ ช่วงระยะเวลาของชีวิตของเก้าก้ามันยาวนานฮะกว่าจะเล่ากว่าจะอะไรมามันก็ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นชีวิตที่หนักมากๆแล้วก็ตอนถ่ายก็โอ้โหโหดมากครับอืม
จริงๆอ้อถามพี่แอนมันรู้สึกว่าทำไมมันต้องจริงทุกอย่างเลยขนาด ขึ้นต้องขึ้นในนะ
บี
ราวไม้ไม้ไผ่เองปีนเองไม่ต้องใช้
ครับ
stand-in ทำไมมันต้องจริงทุกอย่างขนาดนั้น
หรือเรา
ผมก็ไม่เข้าใจพี่แอนเหมือนกันแต่ผมเขาผมก็รู้นะครับว่าลึกๆพี่แอนอยากให้ผลงานแล้วก็งานของเราออกมาสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนเราทำเราก็ท้อแหละครับแต่พอเราไปดูพอเราได้มาดูละครเราจริงๆเราก็รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่าเออเราที่ทำไปมันก็คุ้มค่าที่เราสู้กันมา
คือเข้าใจว่าทำไมพี่แอนถึงให้เล่นเอง
ใช่ครับเพราะว่าบางอย่างมันไม่ได้ถ้า stand in อย่างเดียวมันก็อารมณ์มันไม่ได้อะไรเงี้ย
อยาก
นอกจากฉากขึ้นนั่งร้านนะมันมีฉากไหนที่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากมันต้องแบบว่ามันมีทั้งลงน้ำปีนเขา
นี่มันดูโหดหรือเสี่ยงหรืออะไรเงี้ย
เยอะมากครับตกทะเลผมตกทั้งทะเลตก
อยู่กลาง
อันนี้ที่ตกเรือนั่นคือตกจริง
เขา โอ้ยไม่รู้ถึงหรือยังแต่มีมีตกทะเลไปแล้วตกทะเลเนี่ยก็ต้องตกจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่ง
แล้วตกแล้ว อ่าใช่ใช่ เออ สูงไหมอ่ะจากเรือ
ไอตอนทิ้งตัวก็น่ากลัวมากครับแต่ว่าพอว่ายอยู่ในทะเลมันมันตกใจเพราะว่าเราตกแล้วเรือก็แยกออกจากเราไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ใช่คนว่ายน้ำแข็ง
เออ ตกกี่รอบ
ตกสองรอบได้ครับ
เขาทำประกันให้เราไหม
มีประกันครับมีประกัน
แต่แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีฉากที่มันต้องทุ่มตัวทุ่มสุ ตัวกว่านั้นอีก
มีครับมีอีกเยอะเลยครับเพราะว่าโอ้โหต้องทั้งฉากปะทะคารมกับ นางเอกกับพ่อนางเอกด้วยแล้วก็ไหนจะเออ ใช่ครับประมาณนี้
เออก็เรียกว่าสุดในทุกทางของโอเลยเรื่องเนี้ย
สุดในทุกทางครับ ผมยาวสุด โหดสุด character เยอะสุดดราม่าเยอะที่สุด
love scene เยอะสุด
love scene เยอะมากที่สุดครับ
เออ
มันจะดีที่สุด
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับละครคือเธอนะครับทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มสิบห้าทางช่องสามครับ
คืนนี้ อีพีหก